แต่ลูกนั้นเราจะไว้ทำพันธุ์นะคะ ไว้ทุกคน อันนั้นก็อีกลูกหนึ่งนะคะกำลังติด หลายลูกเลยค่ะทุกคนนะคะ สุมาพรก็ทำร้านให้เขา ได้อยู่ หลายลูกเลยค่ะทุกคน อันนู้นเริ่มจะแก่แล้วนะคะ คือเราจะเอาไว้ต้มเป็นน้ำซุปอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าฟักแก่ๆค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เยอะแล้วนะคะ ดอกของเขาสวยงามมากเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะกำลังติด ผลของเขา นะคะ ถ้าฟักยังเปลือกเขียวอยู่อย่างนี้ก็คือยังไม่แก่มากนะคะ นี่ค่ะ ต่อกันไปนะคะ นะคะนี่ ฟักนะคะ อันนี้เป็นฟักเขียวนะคะ ทุกคน ลูกของเขา นี่ก็เกิดใหม่อีกหนึ่งลูกค่ะ นะคะ ออกผลผลิตหลายลูกแล้ว นี่ค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบายค่ะ ติดไหมนะคะ กำลังงามกำลังติดลูกนะคะ ทุกคน หรือว่าบ้านเขานะคะ นี่ค่ะ กำลัง ออกผลผลิต นะคะ ไม่รู้ผลนี้จะ เพื่อนสุภพรพามาชม ฟัก ที่วันนั้น ทำร้านให้เขาอยู่นะคะ ทุกคน ดูนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฟักบ้านสุมพรติดลูกแล้วค่ะ นะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ติดลูกให้เราไว้ ได้กิน นะคะ ทำรุ่นต่อไป นะคะ เพราะว่า ทุกอย่างเราก็ต้อง มีการไว้ทำพันธุ์หรือว่าบ้านเขานะคะ นี่ค่ะ กำลัง ออกผลผลิต นะคะ ไม่รู้ผลนี้จะ ผักปลอดสารพิษ หรือว่าผักริมรั้วบ้านเรา นะคะ สุมพรก็เนี่ยค่ะ ได้ทำร้านไว้ให้เขาอยู่นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฟักบ้านสุมพรติดลูกแล้วค่ะ นะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะกำลังออกผลผลิตให้เราได้ บริโภคนะคะ แต่ลูกนั้นเราจะไว้ทำพันธุ์นะคะ ไว้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะต้นของเขามาจาก ข้างบ้านเรานะคะ ที่เรา ทำ ปอก ฟักบ้านสุภพรติดแล้วนะคะ ทุกคน นะคะ ติดไหมนะคะ กำลังงามกำลังติดลูกนะคะ ทุกคน ทำรุ่นต่อไป นะคะ เพราะว่า ทุกอย่างเราก็ต้อง มีการไว้ทำพันธุ์ลูกฟักอะค่ะ แล้วเราก็เอาเม็ด โยนออกมานอกรั้วค่ะ เขาก็ติด ที่สุมพรทำร้านวันนั้นวันนี้ก็ นะคะ กับบรรยากาศเย็นๆ ช่วงเย็นๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็อีกลูกนึงลูกน้อยๆกำลังติดเยอะเลยค่ะทุกคน นะคะ เยอะแล้วนะคะ ดอกของเขาสวยงามมากเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะกำลังติด ผลของเขานะคะ ต่อกันไปนะคะ นะคะนี่ ฟักนะคะ อันนี้เป็นฟักเขียวนะคะ ทุกคน ผักปลอดสารพิษ หรือว่าผักริมรั้วบ้านเรา นะคะ สุมพรก็เนี่ยค่ะ ได้ทำร้านไว้ให้เขาอยู่นะคะ นะคะ นี่ค่ะต้นของเขามาจาก ข้างบ้านเรานะคะ ที่เรา ทำ ปอก เพื่อนสุภพรพามาชม ฟัก ที่วันนั้นทำร้านให้เขาอยู่นะคะ ทุกคน ดูนะคะ นี่ก็ อีกลูกนึงนะคะ ที่กำลังจะติด นะคะ หลายลูกนะคะ ทุกคน ถ้านี่ก็ อีกลูกนึงนะคะ ที่กำลังจะติด นะคะ หลายลูกนะคะ ทุกคน ถ้า ลูกของเขา นี่ก็เกิดใหม่อีกหนึ่งลูกค่ะ นะคะ ออกผลผลิตหลายลูกแล้ว นี่ค่ะ นี่ก็อีกลูกนึงลูกน้อยๆกำลังติดเยอะเลยค่ะทุกคน นะคะ เปลือกเขียวๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ฟักของเขาจะอ่อนเราเอาไว้ไปทำแกงส้มนะคะ นู่น เห็นไหมคะกำลังออกผลผลิตให้เราได้ บริโภคนะคะ แต่ลูกนั้นเราจะไว้ทำพันธุ์นะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบายค่ะ ลูกของเขา นี่ก็เกิดใหม่อีกหนึ่งลูกค่ะ นะคะ ออกผลผลิตหลายลูกแล้ว เพื่อนสุภพรพามาชม ฟัก ที่วันนั้นทำร้านให้เขาอยู่นะคะทุกคน ดูนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบายค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็อีกลูกนึงลูกน้อยๆกำลังติดเยอะเลยค่ะทุกคน นะคะ นี่ค่ะ หรือว่าบ้านเขานะคะ นี่ค่ะ กำลัง ออกผลผลิต นะคะไม่รู้ผลนี้จะหลายลูกเลยค่ะทุกคน อันนู้นเริ่มจะแก่แล้วนะคะคือเราจะเอาไว้ต้มเป็นน้ำซุปอะไรเงี้ยค่ะถ้าฟักแก่ๆนะคะ ติดลูกให้เราไว้ ได้กิน นะคะ หรือว่าบ้านเขานะคะ นี่ค่ะ กำลัง ออกผลผลิต นะคะไม่รู้ผลนี้จะ ที่สุมพรทำร้านวันนั้นวันนี้ก็ ไว้ได้บริโภคแล้วค่ะ หลายลูกนะคะ กำลังติดนะคะที่ไม่ ยังไม่ เยอะเท่าไหร่แต่ก็ไว้ฟักอะค่ะแล้วเราก็เอาเม็ด โยนออกมานอกรั้วค่ะเขาก็ติด คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบายค่ะ นะคะ ติดลูกให้เราไว้ ได้กิน นะคะ เอาไว้ชมโฉมของเขานะคะคือทุกคน อันนั้นก็อีกลูกหนึ่งนะคะกำลังติด หลายลูกเลยค่ะทุกคนนะคะสุมพรก็ทำร้านให้เขา ได้อยู่ทุกคน อันนั้นก็อีกลูกหนึ่งนะคะกำลังติด หลายลูกเลยค่ะทุกคนนะคะสุมพรก็ทำร้านให้เขา ได้อยู่ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฟักบ้านสุมพรติดลูกแล้วค่ะ นะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอาไว้ชมโฉมของเขานะคะคือ เพื่อนสุภพรพามาชม ฟัก ที่วันนั้นทำร้านให้เขาอยู่นะคะทุกคน ดูนะคะ นี่ก็ อีกลูกนึงนะคะที่กำลังจะติด นะคะ หลายลูกนะคะทุกคน ถ้านะคะ ถ้าฟักยังเปลือกเขียวอยู่อย่างนี้ก็คือยังไม่แก่มากนะคะ นี่ก็อีกลูกนึงนะคะ ที่กำลังจะติดนะคะ หลายลูกนะคะทุกคน ถ้าฟักอะค่ะ แล้วเราก็เอาเม็ดโยนออกมานอกรั้วค่ะ เขาก็ติดไหมนะคะกำลังงามกำลังติดลูกนะคะทุกคน ค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะกำลังออกผลผลิตให้เราได้บริโภคนะคะ แต่ลูกนั้นเราจะไว้ทำพันธุ์นะคะ ไว้นี่ค่ะ นี่ก็อีกลูกนึงลูกน้อยๆกำลังติดเยอะเลยค่ะทุกคนนะคะ